เรามาพูดคุยกันต่อนะครับ ในแนวทางปฏิบัติการดำเนินการและการเบิกจ่ายเงินรางวัลประจำปี ในเรื่องของประโยชน์ตอบแทนอื่นเป็นกรณีพิเศษ อันมีลักษณะเป็นเงินรางวัลประจำปี หรือเงินโบนัสนั่นเองนะครับสำหรับข้าราชการพนักงาน พนักงานจ้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตามหนังสือสำนักงานกท.และกอบต.ที่ว1255 ลงวันที่ 20 มีนาคม 2567 นะครับ ในประเด็นคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์รับเงินรางวัลประจำปีนะครับ ต่อมาเรามาดูในกรณีที่ 11 ก็คือกรณีที่พนักงานจ้างปฏิบัติงานจริง 8 เดือน และก็มีการประเมินผลการปฏิบัติงานเพียง1ครั้ง ต่อมาเนี่ยลาออกจากราชการจะมีสิทธิ์ได้รับเงินรางวัลประจำปีหรือไม่อย่างไร เป็นกรณีของพนักงานจ้างนะครับ ปฏิบัติงานจริง 8 เดือน ประเมินผลเนี่ย1ครั้งนะครับ แล้วก็ลาออกจากราชการ แนวทางปฏิบัติตามประกาศนะครับ ตามประกาศในเรื่องของเงินประโยชน์ตอบแทนอื่นเป็นกรณีพิเศษ ข้อ 4 ข้อ 1 ข้อ 1.2 กำหนดว่า ให้ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินรางวัลประจำปีจะต้องมีคุณสมบัติดังนี้ วงเล็บ 1 เป็นพนักงานของเทศบาล พนักงานส่วนตำบล พนักงานครู บุคลากรทางศึกษาการศึกษา ลูกจ้างประจำหรือพนักงานจ้าง คุณสมบัติข้อ 2 จะต้องมีระยะเวลาปฏิบัติงานจริง ในเทศบาลหรืออบต.แห่งเดียวกันไม่น้อยกว่า 8 เดือน โดยไม่จำเป็นจะต้องมีระยะเวลาปฏิบัติงานติดต่อกัน และวงเล็บ 3 กรณีเป็นพนักงานจ้างจะต้องได้รับคะแนนประเมินผล การปฏิบัติงานเฉลี่ยทั้งปีเนี่ยไม่น้อยกว่าระดับดีขึ้นไป รวมถึงกรณีพนักงานจ้างที่มีอายุครบ 60 ปีหรือ 70 ปีที่ต้องพ้นสภาพ ประกอบกับประกาศกท.และกอบต.เรื่องมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับพนักงานจ้างลงวันที่ 12 พฤษภาคม 2547 และที่แก้ไขเพิ่มเติมข้อ 34 วงเล็บ 3 กำหนดให้ การประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานจ้างทั่วไปให้กระทำในกรณีต่อสัญญาจ้าง ข้อ 39 วงเล็บ 3 กำหนดให้ เมื่อครบรอบการประเมินให้ผู้บังคับบัญชาชั้นต้นเป็นผู้ประเมินพนักงานจ้าง และข้อ 40 ก็กำหนดให้พนักงานจ้างทั่วไป พนักงานจ้างตามภารกิจมีการประเมินผลการปฏิบัติงานปีละ 2 ครั้ง ก็ได้แก่ ครั้งที่ 1 1 ตุลาคมถึง 31 มีนาคมของปีถัดไป และครั้งที่ 2 1 เมษายนถึง 30 กันยายน และในข้อ 45 เนี่ยกำหนดให้ระยะเวลาการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานจ้างผู้เชี่ยวชาญพิเศษ เป็นไปตามที่เทศบาล หรือองค์การบริหารส่วนตำบลกำหนด ดังนั้นเนี่ยกรณีพนักงานจ้างทั่วไป พนักงานจ้างตามภารกิจ หากว่าลาออกจากราชการก่อนสิ้นรอบการประเมินผลการปฏิบัติงาน ส่งผลให้การประเมินผลการปฏิบัติงานไม่ครบ 2 ครั้ง จึงไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินรางวัลประจำปี หรือกรณีพนักงานจ้างผู้เชี่ยวชาญพิเศษ การประเมินผลการปฏิบัติงานไม่ครบตามจำนวนที่เทศบาล หรือองค์การบริหารส่วนตำบลกำหนดเนี่ยก็ให้ถือว่าไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินรางวัลประจำปีนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นกรณีนี้เนี่ยถือว่าไม่มีสิทธิ์ได้รับโบนัสนะครับ หรือเงินประโยชน์ตอบแทนอื่นเป็นกรณีพิเศษ เพราะว่ามีการประเมินผลงานเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ